5 เทคนิคโพสต์ Facebook ยังไงให้ธุรกิจเติบโต วันนี้นะคะซูน่าเอาเทคนิคดีๆ เอามาฝากนะคะกับ 5 เทคนิคนี้ ลองฟังดูแล้วลองเอาไปปรับใช้กับธุรกิจกับสินค้าของเราดูนะคะ 1 ก็คือคอนเทนต์นะคะ ต้องสดใหม่คอนเทนต์แคปชั่นเวลาเราจะโพสต์แต่ละครั้งนะคะ ไม่ว่าเราจะไปเจอคอนเทนต์ที่ไหนที่แบบเราถูกใจเนาะเราอยากได้คอนเทนต์นี้มากๆเลยนะคะ เราจะไม่ก๊อปปี้ของเขาแล้วเอามากดวางที่หน้า Facebook เลยนะ เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ แต่เรานะคะให้พิมพ์นะคะ พิมพ์ด้วยแป้นพิมพ์เรานี่แหละอาจจะดัดแปลงคอนเทนต์ของเขานิดนึงเนาะให้มันเป็นเหมือนเป็นคอนเทนต์เราแบบนี้นะคะ Facebook เขาจะถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่สดใหม่นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือว่าเวลาในการโพสต์ Facebook นั่นเองค่ะเราต้อง เข้าใจเนาะต้องรู้ว่าเวลาไหนช่วงไหนที่คนเขาเล่น Facebook เยอะที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไหน มันก็เหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นๆเหมือนกัน เราก็ต้องสังเกตเหมือนกันว่าเวลาช่วงไหนที่คนเขาเล่น Facebook เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยในการเปิดการมองเห็นด้วยนะคะ ตรงนี้ข้อที่3นะคะก็คือ เวลา เราจะโพสต์ขายนะคะ ให้เราโพสต์ขายตามวิถีชีวิตประจำวันหรือไลฟ์สไตล์เรานะคะ การแบบนี้เขาจะเรียกว่าการขายแบบไม่ขายนั่นเองเนาะ ข้อที่4นะคะก็คือถ้าเราอยากถ่ายรูปแล้วให้มันมีสินค้าอยู่ในรูปภาพนั้นนะคะ ให้ถ่ายให้เห็นตัวเราเนาะ 70% นะคะ แล้วก็ให้เห็นตัวสินค้าแบบเนี้ยสัก 30% นั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะคือข้อที่5นะคะ เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ อย่าลืมพาน้องๆของเรานะคะพาตัวสินค้าเราออกไปเที่ยวกับเขาด้วย แล้วก็เอาไป เวลาถ่ายเนาะเราก็เอาไปวางไว้วางไว้ให้แบบเหมือนเขาเห็นแบบแวบๆหน่อยว่าเรามีตัวสินค้าอย่างนี้นะคะ แล้วเขาเดี๋ยวเขาเห็นบ่อยๆ เขาจะสนใจมันจะดึงดูดเขาเองนั่นเองนะคะ ก็เป็น 5 วิธีนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะเทคนิคนี้จะได้ผลไหมนะคะ ถ้าใครได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกซูน่าด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้ซูน่าด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าซูน่าจะเอาเทคนิคดีๆแบบไหนมาฝากกันอีกนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย